สวัสดีครับ ซีแฟนคลับครับผม บรรยากาศหลังเต้ยลาครับ ฉลองกรุงนะครับ ซอย 39นี่ ผู้ใดกลับก่อนคนนั้นแพ้ครับ เบ้ยรถผมจอดอยู่ข้างในเลย จอดเลย รถน้องอิงครับ ผมก็ยังออกบ่ได้พอดีแต่ถาส่ง FC ก็ยังถาส่งนะครับ รอเต็มอยู่เลยนะ น้องเองกำลังเดินออกมานะครับน้อง ฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เขาเว้น ไม่ได้มาแมน มาแรกนี่ก็ที่เมื่อพุ่นละอุบล แมนครับ บ่ถึง26ตานสูงมาก แต่ว่ามือยุคเครื่องนี่ไปยุคมันล่างานไปแล้ว ยุคเครื่องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมน่ะอยู่ได้เพิ่นน่ะอยู่บ่ได้ ครับ กลับเลยว่านี่หรือไปไหน
เอาถ้ามาแล้วไม่เห็นพี่ฝากไว้กับพี่ตั๊บก็ได้พี่ตั๊บยืนอยู่รถคันสีดำ
อ๋อก็ อันนี้เลย โอ้ย <laughs> หิวเข่าแล้วว่านางเอก โอ้ <laughs> ออมแอมหิวเข่าแล้วนะ โอ้ย ตายแล้ว นี่บางนางเอกรอนะนางเอกก่อนรอนะ
ไปนี่
ออมแอม ออมแอมกันเลยกลับ
เรียกแล้วก็จังสิเอา
อุบลเลยนะครับ
ไปสีเกต
วันที่27เล่นอยู่ตาลสุมครับพี่น้องครับ
จังสิไปรับ
อุบลราชธานีครับ
แล้วย่ำใดก็ย่ำนั่นแหละพี่น้อง
เดือนหน้าก็
รอลุ้นนะครับ
เดือน
หลายคนถามทะเบียนอย่างบ่ทันใด
พฤศจิกา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ 13นะครับเล่นอยู่อำเภอเขืองในตำบลหัวเรือครับ
ทะเบียนอย่างบ่ทันฮู้ มาแล้วมาแล้ว เป็นขบวนมานั่นมาแล้วแม่นบอกพระเอกนั่นน่ะ
นี่
เป็นขบวนมาแล้ว
พอกันใดพี่น้องทางอุบล อยู่
มาแล้วคือแค่
เดือนหน้านี่นาซี
เป็นขบวนมาเลยนะครับ
บัตรแข็งนะครับมีบัตรแข็งขายบัตรแข็งใช้บัตรแข็งน่าจะหมดแล้วนะ นี่น้องเอียงมาแล้วครับ หลามาแล้ว
แม่หน่อยไปใส่
โอ้
เกือบติดที่ตมที่ตมติด
ยกว่าได้
วิชา อะไรเหรอ ฮะ
<laughs> ออกว่าได้ <laughs>
ได้
เมนว่าเป็นเหยียบจีตมบ่
กลับบ้านเกียร์ทีบ่
มันเหยียบจีตมบ่มาเหยียบมาเซ็ตข้างเซ็ตแน่แต่ไม่หน่อย โอ้โห กล้องเอียงมาโพดมาโพดแน่
แม่แล้วใช้ไปไหน
จะตายนะ
พี่ไม่ได้เดี๋ยวให้ผมถ่ายให้มาพี่รอนานๆเลยอ่ะ
เออรอด รถจะได้ออกวุ่น
ครับ อันนี้นะ หนึ่งสองชึบ อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองชึบ โอเคครับ สวยเลย
ใส่ร่มโจรผู้ดังตา
<laughs>
คือกันว่าหญิงเบิ้งแม่เบิ้งกับแม่ วิพากษ์วิจารณ์ให้หน่อยสิ แม่เบิ้งผู้ดีก็ ห้ามย่องก็เจ้าของนะ ห้ามย่องก็เจ้าของนะแม่มีโตนะ ย่องแม่นะย่อง
ดาราท่านหนึ่ง
ย่องแม่นะ
โอ้จะถามกันนะ
เสมอกัน เสมอกี่ภาพพยอแม่จ้าง20 บาทเนาะย่องแม่จะบาทนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างในก็ได้
พี่ก็ไปเห็นในปากเขา
รายละเอียดนั่งเยอะเลย ผมพาผู้ใดเขียนคิวให้ลูกมือ จะไปหาเกียรติคนแล้วถอดคิวแก้ไตก็มองได้
จะเริ่มเขาไล่โพสต์ลาได้ในติ๊กต็อก อย่าลืมเขาด้วยจ้า ไล่โพสในติ๊กต็อกที่ลาเด้อจ้า
พรุ่งนี้ รีวิวไลฟ์สดนะครับ TikTok น้องหญิงนะครับเด้อนะครับ ผ่านเลยเสียนนท์
เด้อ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 
เสียนนท์โทรศัพท์ข้าง น้อง ขึ้นไปนอน
ขอบคุณทุกคนนะครับ ว่ากันไหม
เดี๋ยวยกนี่ก่อนครับพี่น้อง
มันที่เป็นไปบอ
เอียงไปเฉย
ข้าวว่าผมจำได้ว่าประมาณนั้นแหละ
ต้นไม้หัก จับไว้
ได้ไหมล่ะพี่ ยกไปเลยดีกว่า
ได้ติด
ยกไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาด่าแม่ตามหลังอีก แม่นอนอยู่บ้านจามทั้งคืนอีก
ได้โยกน้อยนึงออกได้แล้ว โยกน้อยนึง ได้อยู่ดอก ทีมงาน เออได้อยู่โยกโยกโยกหน่อย หาของมันนี่ได้อยู่
โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งทางออก ให้ รถพระเอกครับออกไปกันนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังและไม่กดข้ามโฆษณานะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง